Got me now, you got that sound, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart, it pounds, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up. Now the party don't start till
อันนี้ก็จะเป็นนวดนะครับ เป็นนวดกระตุ้นเนื่องจากในร่างกายของคนเราเนี่ยโบราณเขาบอกลมสุมนาวตะพัดทั่วกายทีถ้าเกิดลมเข้าไปบล็อกอยู่เนี่ยการที่เลือดจะไหลเวียนก็ไม่สะดวกมีบางคนเหมือนกันมาถามหมอว่า เอ๊ะเป็นเป็นฝ้ามาสิบปี
โอ้
ดีดครั้งเดียวหายไหม
แล้วมัน
หมอหมอก็เลยหัวเราะบอกว่าโอ้ มันเป็นมาสิบปีดีดครั้งเดียว มันก็คงไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้ระบบข้างในทำงานเขาก็จะขนไปของเสียที่อยู่กับหน้า
โอ้แล้วคนเป็นฝ้าเป็นมาสิบปีแบบสิบกว่าปีเงี้ยต้องดีดกี่ครั้งอะคะ
ที่ธนาคารทหารไทยที่เคยเอ่อที่ไปประจำอยู่อันนั้นคนเป็นฝ้าดีดไปเจ็ดครั้งหาย
หายเลยเหรอคะอาจารย์
มันเก็บไปเกลี้ยงเลยไม่ไม่ใช่หมอเล็กเก่งนะระบบข้างในเก่งหมอเล็กเก่งไงเก่งใช้งานเขาเก่ง
อ๋อ <laughs> ไม่แล้วเอ่อเอ่อคุณหมอได้แนะนำให้เขาไปบำรุงกินอะไรเพิ่มไหมคะหรือว่า เราต้อง ดีดอย่างเดียว
คือ คือที่ แนะนำก็จะเป็นเรื่องทั่วไปอย่างเช่นอย่าให้ท้องผูก
อ๋อ ไม่ไม่ลำบากเกินไปสำหรับสาวๆเพราะว่าไม่เจ็บนะคะท่านผู้ชมไม่เจ็บเหมือนตอนฉีดยาชาใครเคยโดนฉีดยาชาบนหน้าริ้วรอยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้พลอยก็ริ้วเล็กๆก็จะหายใช่ไหม
แน่นอน <laughs> เพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อเมื่อเลือดเขาผ่านได้ใช่ไหมหน้าก็จะเต่งขึ้นมาแล้วก็ริ้วรอยเขาจะหาย ตีนกาก็หาย
อ๋อ ตอนที่อาจารย์นวดแรกๆอาจารย์เมื่อยนิ้วไหมคะ
<laughs> มันมันชินแล้ว แรกแรกๆก็มีบ้างแต่พอนานๆเข้ามันไปอัตโนมัติแล้วครับ
เหรอคะ
น้ำหนักต้อง เจ็บไหมครับ
เริ่มชา
<laughs> เพราะเลือดมันจะเริ่มเคลื่อนแล้วเคลื่อนในสมองและที่สำคัญคือพอดีดไปเรื่อยๆมันจะง่วงนอน
เหรอคะ
เพราะว่าสมองก็เหมือนร่างกายได้รับสารอาหารเขาก็อยากผ่อนคลาย
หน้าหนึ่งต้องดีดประมาณกี่ร้อยครั้งคะอาจารย์
<laughs> ไม่ได้นับเลยเพราะว่าเราเราเราดูมองดูระบบเลือดว่าเขาเคลื่อนแล้วถ้าเคลื่อนได้ก็โอเค
นี่หนูยังดีนะหนูหน้าเล็ก เจอ
<laughs>
คนไหนหน้าใหญ่นี่โอ้โห นี่
ดูดแก้ม
ท่านผู้ชมดูหน้าพลอยอุ๊ยใส เห็นหน้าเห็นหน้ากล้องตัดตัดเต็มเต็มหน้าจะเห็นหน้าพอแบบว่า พอมีความรู้สึกหน้า อุ้ยเจ๋งจังเลย นะเด้งดึงดึงดึงท่านผู้ชมดูสิดูหน้าพลอยสิ อันนี้ถ้าเกิดใช้เสอ่าอันเนี้ย พอดีพลอยมีสินค้าตัวหนึ่งเป็นเซรั่มเนี่ยค่ะ ดีดเสร็จแล้วเนี่ยหนูอยากถ้าถ้าเอาใช้เซรั่มตัวเนี้ยเนี่ยโมเรงกาเนี่ย
ครับ
มาทานเนี่ยจะช่วยให้ผิวเป็นยังไงคะอาจารย์ดีขึ้นไหม
หน้ามันก็ยิ่งดียิ่งขึ้น คือเราเราคิดง่ายๆ การที่หมอเล็กทำเนี่ยกระตุ้นระบบข้างในใช่ไหมครับ และทีนี้หน้าเราเหมือนมอนิเตอร์หรือจอทีวี การที่เราทำให้หน้าชุ่มชื่นขึ้นเนี่ย ภาพความผ่องก็ยิ่ง
อืม
Now
ผ่องมากยิ่ง ขึ้น
you got that sound, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart it pounds, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up. Now the party don't start.